วันนี้พามาดูตรงนี้ใช่ไหมคะมันจะเขาเลี้ยงแกะเห็นไหมคะ เขาเลี้ยงแกะนะคะนั่นนะสวยงามมากเลยนะคะ วันไหนจะพามาอีกนะจ๊ะ วันนี้ขอกลับก่อนนะ เพราะว่า นะคะ เนเธอร์แลนด์นะจ๊ะ วันนี้อากาศดีๆนะคะพี่น้อง นะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ นี่ก็ทางเข้าป่านะจ๊ะไม่ไปป่า เรามาทางนี้นะจ๊ะ ก็ อากาศดีมากเลย <laughs> ฟ้าสวยๆนะคะ เราก็ ขับจักรยานกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เรามาอีกฝั่งหนึ่งนะคะของ เลลิสตัดนะคะจังหวัดเลลิสตัดนะคะของประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ สุกายก็ วันนี้ก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ ก็อยากให้ทุกท่านมาเห็นบรรยากาศนะจ๊ะ ของ เนเธอร์แลนด์นะคะในนี้จะติดกับถนนรถไฟถนน รถวิ่งใช่ไหมคะ นะคะ ก็เห็นไหมฝั่งนู้นสวยมากเลยก็ทำเป็นดินเป็นเนิน สวยมากเลยไม่รู้จะสร้างอะไร ฝั่งนี้ก็เป็นป่านะจ๊ะ พี่น้องค่ะ ฝั่งนี้เป็นป่านะจ๊ะ นะคะ ให้เห็นต้นไม้นะจ๊ะ เดี๋ยววันไหนค่อยถีบไปฝั่งนู้นเนาะ นะคะ สวยงามนะคะ ประเทศเนเธอร์แลนด์นะจ๊ะ จังหวัดเลลิสตัดนะคะ ก็ไม่เคยมา <laughs> นี่ก็มาเป็นครั้งแรกเหมือนกัน จ้าพี่น้องจ๋า สวยงามค่ะ สวยสดงดงาม มาเป็นครั้งแรก อยากมีสามีมาด้วย เขาก็ไม่ไหวนะ เขาไม่ค่อยสบาย ไปไหนก็ลำบากใช่ไหมคะ เราก็ต้องไปคนเดียวนี่แหละ นะคะขับไปคนเดียว สนุกสนานคนเดียว นะคะ ก็ ค่อยๆขับไป มีความสุขดีเนาะ เห็นไหมคะสองข้างทางจะเป็นป่าแล้วก็เนี่ยถนนรถด้านนี้ก็เป็นป่า นะคะ เห็นเขาขับกันมาไม่เคยมานะจ๊ะแต่ถ้าเรามีเพื่อนขับมามันก็จะสนุกใช่ไหม นี่เราไม่มีใครไง โดดเดียวเดียวได้จะร้องเพลงอะไรนะ สบายสบาย หากเราจะคบ กันไป คบกันไป เพราะฉันเป็นคนไม่สนใจใคร ไม่เคยต้องการอะไร แบบสบาย ถ้าเธอจะเปลี่ยนให้รู้จากปาก และเธอคิดจะจากฉันไปก็คงเข้าใจ และคงเสียดายและคงเสียใจ แต่ก็ยังสบาย นะคะ เดี๋ยวต้องขึ้นเนินต้องลงจักรยานนะจ๊ะ แล้วก็ เดินนะจ๊ะ เพราะว่า ถ้าถีบจักรยานคงจะไม่ไหวนะคะ เมื่อยค่ะ <laughs> จ้าพี่น้องจ๋า หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม มีโจรแปลกปลอมอย่าห้องมาตอนหนูหลับ พอลืมตาแม่ จิตใจหนูหายว่าเพราะหนูเพ้อนอนหลับ โจรย่องมาจับมาจูบมากอด หมวดคะ หนูขอแจ้งความ เมื่อวันที่13ตอนสองยามเห็นจะได้ มีโจรคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ลงจักรยานก่อนนะคะอุ๊บ ผิวดำแดงร่างใหญ่ เขาจ้องมาตอนหนูหลับ เขาจับ เขาจูบ และเขาก็วิ่งหนีไป หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมรีบคว้าปืน และลุกขึ้นยืน หวังจะยิงให้จอด พอหนูจะยิง โจรก็วิ่งเข้ามากอด และจูบหนูดังฟอด และโดดลงหลังเลือนไป หมวดคะ หนูขอแจ้งความ วันที่13ตอนสองยามเห็นจะได้ มีโจรคนหนึ่ง ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ผิวดำแดงร่างใหญ่ๆ เขาย่องมาตอนหนู เขาจับ เขาจูบ และเขาก็วิ่งหนีไป หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมรีบ คว้าปืนโอ้ย แล้วลุกขึ้นยืน <laughs> ร้องไม่ได้ค่ะ ก็ ก่อนอื่นนะคะ ขอทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ มีความเจริญนะคะ ก่อนอื่นก็ ขอให้สุขภาพ ร่างกายแข็งแรงก่อนนะจ๊ะ ก่อนที่จะ ทำอย่างอื่นนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ๊ะ ก็ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ที่เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ขอให้สมความ มุ่งมา่ปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองนะจ๊ะ คิดอะไรให้ได้อย่างนั้นเลยนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า นะคะ ขอให้ท่านแหละ มีความสุขมากินนะ มาไปอย่างวืดอย่างไวนะจ๊ะ <laughs> ลืมตัวอีกแล้ว นะคะ ลืมภาษาตัวเอง ลืมกล้องใช้ได้เองนะจ๊ะ นะคะ ก็ ชีวิตนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ไม่เป็นไรของเราของเขาของใคร ไม่มีนะคะ อย่าไปคิดมากนะคะ ไม่มีค่ะ มีแต่ทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็พอแล้ว นะคะ ก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ที่เป็นบุญเป็นกุศลนะคะ ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา มุ่งมา่ปรารถนาร่ำรวยเงินทองนะคะ นะ มากๆเลยนะคะ จะไปอยากได้อะไรมันเลยได้มาแล้วก็เหนื่อย เนาะ ดิ้นรนไปก็เหนื่อย พออายุมากแล้วก็ ไม่รู้จะเอาทรัพย์สมบัติไปเก็บไว้ที่ไหน ลูกเต้าก็ไม่สนใจอย่างนี้นะคะ ก็ทำแค่อยู่ๆไปวันๆหนึ่งก็พอละ แต่ถ้าอยากรวยก็ทำไปเถอะจริงๆจังๆนะคะ ตรงเนี้ยทำแล้วได้แน่นอนนะคะ คนก็ได้กันเยอะแยะ เราก็ต้องค่อยๆทำไป นะคะ ทำแบบใจเย็นเนาะ นั่นแหละค่ะ ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านจบกันตรงนี้นะจ๊ะ สาธุ สาธุ สาธุ